ปัจจุบันฟุตบอลยุคสมัยใหม่มีการแข่งขันด้านการพัฒนาศักยภาพอย่างรวดเร็วและเปิดกว้างมากขึ้นกว่าเดิม เรามักจะเห็นหลายประเทศที่ใช้นักเตะลูกครึ่งมากขึ้นเพื่อการยกระดับมาตรฐานของฟุตบอลระดับชาติ ทีมชาติไทยเองก็ใช้แนวทางในการเฟ้นหานักเตะลูกครึ่งมายกระดับทีมเช่นเดียวกัน เมื่อฟุตบอลเปิดกว้างเป็นทางเลือกสำคัญสำหรับแข้งลูกครึ่งที่จะเลือกรับใช้ฟุตบอลทีมชาติ ความเข้มข้นของฟุตบอลสมัยใหม่ในระดับชาติประมาทกันไม่ได้อีกต่อไป เมื่อหลายประเทศมีการพัฒนาและสร้างเสริมความแข็งแกร่งด้วยการเฟ้นหานักเตะที่มีประสบการณ์ในลีกใหญ่ๆหรือนักเตะลูกครึ่งที่เล่นอยู่ในลีกระดับสูงมาช่วยยกระดับทีมชาติอย่างเห็นได้ชัด แม้หลายคนอาจจะมองว่าเป็นการปิดโอกาสสำหรับแข้งดาวรุ่งในประเทศหรือไม่แต่หากมองอีกด้านนอกจากจะเป็นการยกระดับทีมแล้วยังเป็นแรงกระตุ้นให้มีการพัฒนาทักษะของนักฟุตบอลในประเทศอีกด้วยหรือไม่ หลายยุคหลายสมัยของทีมชาติไทยที่ผ่านมามีการใช้นักเตะลูกครึ่งหลายคนย้อนกลับไปในยุคของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเป็นการแจ้งเกิดของนักเตะลูกครึ่งไทยสวิตอย่างชาลูชอปปุย หลังจากนั้นในยุคหลังๆเราก็ยังเห็นนักเตะลูกครึ่งในนามทีมชาติไทยอย่างทริสตองโดหรือมานูเอลทอมเบีย จนถึงยุคปัจจุบันทีมชาติไทยก็ยังมีการใช้นักเตะลูกครึ่งและเพิ่มมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นเบนจามินเดวิดที่มีประสบการณ์จากลีกอังกฤษนิโคลัสมิเกลสันที่เล่นอยู่ในลีกยุโรปโจนาธานเข็มดีที่เคยเล่นอยู่ในลีกนอร์เวย์เอเลียสดอเลาะที่มีรูปร่างสูงใหญ่แข็งแรง พูดถึงอนาคตหากทีมชาติไทย มองหานักเตะลูกครึ่งที่เล่นอยู่ในลีกใหญ่ๆในยุโรปก็มีหลายคนที่สามารถเลือกเล่นให้ทีมชาติไทยได้แต่ละคนมีดีไม่ธรรมดาสังกัดอยู่กับสโมสรใหญ่ๆในยุโรปอีกด้วย และคงต้องเป็นข่าวดีอย่างมากครับหากเขาเลือกที่จะสวมเสื้อทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอนาคต มาดูคนแรกคือซินวาแม็กเซตเป็นดาวรุ่งที่หลายคนให้ความสนใจและน่าจับตามองอย่างมากครับ สำหรับซินวาแม็กเซตเป็นลูกครึ่งไทยเวลและยังเป็นลูกของอดีตนักฟุตบอลของทีมชาติเวลที่เล่นอยู่ในลีกอังกฤษ ปัจจุบันซินวาแม็กเซตอยู่กับต้นสังกัดอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและยังเคยลงเล่นให้กับทีมชาติไทย U17 พร้อมกับการยิง1ประตู นับเป็นอีกหนึ่งคนที่อนาคตไกลอย่างแน่นอนครับสำหรับซินวาแม็กเซต คนต่อมาคือเอริกคาวแบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสวีเดนปัจจุบันเล่นอยู่ในเดนิสซูเปอร์ลีกที่แฟนบอลไทยหลายคนลุ้นให้สวมเสื้อทีมชาติไทย ถึงแม้เจ้าตัวจะยังไม่ให้คำตอบว่าจะเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยหรือไม่อย่างไรในอนาคตแต่สำหรับเอริกคาวเป็นแบ็กซ้ายคุณภาพยุโรปที่มีความแข็งแกร่งแน่นอนครับ คนต่อมามีดีไม่แพ้ใครกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษอย่างจูด ซุนซับเบลถือว่าเป็นกองหน้าคุณภาพยุโรปอีกหนึ่งคนที่เคยลงเล่นให้กับทีมเชลซีชุดใหญ่มาแล้ว อยู่กับเยาวชนของเชลซีมาอย่างยาวนานก่อนย้ายไปอยู่กับสังกัดท็อตแนมฮอตสเปอร์ และปัจจุบันเล่นอยู่ในลีกรองของสเปน เป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยได้ และมีกระแสกับทีมชาติไทยมาโดยตลอด หากเจ้าตัวตัดสินใจเลือกสวมเสื้อทีมชาติไทยคงจะได้เห็นกองหน้าคุณภาพยุโรปมาจบสกอร์ให้กับทีมชาติไทยในอนาคต และคนต่อมาเป็นใครไปไม่ได้นั่นคือเอราวันกานิเย่นักเตะลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสที่เคยมาโชว์ลวดลายให้กับทีมชาติไทยU23 ปัจจุบันอยู่กับโอลิมปิกลียงชุดเยาวชนแต่เคยร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของลียงมาแล้วอีกหนึ่งคนที่มีทักษะฟุตบอลระดับสุดยอดในการเลี้ยงกินตัวดวล1ต่อ1มีความเร็วและเจ้าตัวยังเคยให้ความสนใจในการติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ อนาคตแฟนบอลอาจจะได้เห็นปีกคลาสบอลยุโรปในนามทีมชาติไทยก็เป็นไปได้ครับ และทั้งหมดนี้คือดาวรุ่งที่สามารถเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยได้หากเขามีความสนใจเลือกที่จะสวมเสื้อทีมชาติไทยในอนาคต และจะเป็นการยกระดับฟุตบอลทีมชาติไทยในระดับเอเชียต่อไปในอนาคตครับ